สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
สุวีชยาบุญเลี้ยงครับ อดีตนักเทนนิสครับ ชื่อเล่นชื่อกันครับ
วันนี้มาทำอะไรบ้างคะ
มาตามอาการหนึ่งเดือนกับอีกสี่วีคครับ
อืม อันนี้ทำอะไรไปคะ
อันนี้ผ่าตัดรอบปานนมแล้วก็ดูดไขมันเพิ่มซิกแพคครับ
อ่าทำซิกแพคด้วยเป็นยังไงบ้างคะ ผ่านมาหนึ่งเดือนกว่าๆแล้ว
สบายมากครับ โล่ง แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากครับ
ผลลัพธ์นี้เป็นไปตามที่อยากได้เลยไหมคะ
เกินคาดครับ เกินร้อยเลย
ตอนนี้คือถอดเสื้อโชว์ได้แล้ว
วันนี้เป็นวันที่เพิ่งถอดวันวันแรก
อื
แล้วก็ข้างนอกก็คือถอดแล้วครับ
ม
แต่วันนี้ก็คือเอาทุกอย่างออกหมดแล้ว เสื้อกงเสื้อกล้ามที่รัด
แล้วเทคนิคส่วนตัวของคุณหมอเนี่ยค่ะ ที่เขาไม่มีสายเดรน ไม่มีถุงระบายเลือดเนี่ยรู้สึกว่ามันดียังไงบ้างคะ
มันสบายครับ มันใช้ชีวิตได้ปกติ แล้วก็ไม่ไม่รู้สึกว่าเราไปผ่าตัดใหญ่มา ใช้ชีวิตสบายครับ
ทำไมถึงเลือกมาผ่าตัดกับคุณหมอตู่คะ
กันมีอยู่สามสิ่งครับ หนึ่งความปลอดภัย แล้วก็ความไว้ใจสองกันเป็นคนที่อยากเห็นผลลัพธ์ที่มันเกินร้อยครับ ซึ่งหมอตอบโจทย์กันครับสามคือมันเหมือนไม่ได้ผ่าสำหรับตัวกันกันรู้สึกว่าหมอทำออกมาให้กัน รู้สึกมั่นใจมากครับ
รู้สึกมั่นใจแค่ไหนกับการเลือกผ่าตัดในโรงพยาบาลปิยเวชกับคุณหมอตู่คะ
เกินร้อยครับ เพราะว่าหนึ่งกันเป็นคนที่กลัวห้องผ่าตัดมาก เพราะว่าไม่เคยผ่าตัดใหญ่ แล้วพอได้มาสัมผัสที่นี่มันอบอุ่นครับ เหมือนครอบครัว แล้วก็ไม่ให้กันกลัวเลย มันหมดความกังวลอะไรหลาย ๆ อย่าง โอเคกันเข้าใจเรื่องราคาหลาย ๆ คน แต่การรู้สึกว่าเก็บอีกนิดนึง มันตอบโจทย์แล้วคือมันจบภายในที่เดียวมันไม่ต้องแก้อะไรเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตได้แบบปกติเกินร้อยเกินร้อยมากครับ
อันนี้ตามดูรีวิวของคุณหมอมานานหรือยังคะก่อนที่จะตัดสินใจมา
สองปีครับ ก่อนที่จะหยุดเล่นเทนนิสเมื่อผมเป็นอดีตนักเทนนิสอาชีพครับ พอหยุดปุ๊บ ผมก็ตัดสินใจเดินเข้ามานี่เลยครับ
อืมเรียกได้ว่าคือตรงดิ่งมาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไปที่ไหนเลย ใช่ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs> มีอะไรอยากบอกคุณหมอตู่ไหมคะ
ขอบคุณมากครับที่เหมือนให้ชีวิตกัน การรู้สึกว่ามันเติมเต็มสิ่งที่มันขาดไปเมื่อก่อนที่ไม่เคยเป็นคนไม่กล้าแสดงออก ไม่มั่นใจแม้จะสรีระตัวเอง ถึงจะเล่นยิมเข้าฟิตเนส แต่มันก็ยังรู้สึกว่ามันติดขัดอะไรบางอย่างที่ตัวเองอยากจะเป็นตัวเองมากกว่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
สุดท้ายแล้วนะคะ ฝากพี่การให้คำแนะนำคนที่ยังลังเลยังตัดสินใจไม่ได้กับการมาตัดหน้าอกกับคุณหมอตู่หน่อยนะคะ
จริงๆการคิดว่าโรงพยาบาลมันตอบโจทย์มาก แต่การรู้ว่าทุกคนลังเลเรื่องราคาครับ แต่การขอบอกอย่างว่าเก็บอีกหน่อย แล้วเดินเข้ามาได้เลยครับ เพราะหมอตู่ตอบโจทย์ทุกคน อย่าลังเลเลยครับ มันได้ชีวิตมาจริงๆครับ
ขอบคุณพี่การมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ